อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มายามเบ็ดตอนเช้าพี่น้องมาเอามาลุ้นกันว่าเขาสิมีแต้มบ่พี่น้องเอาเดี๋ยวมาไปติดตามไปลุ้นน้ำกันครับผม ไปพี่น้อง แต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้องโตบักใหญ่เลยพี่น้อง พี่โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผมไป พี่น้อง แต้มสอง ใส่บัใหญ่ไปเลยพี่น้องเอาก็พอมีแต้มอยู่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม มาพี่น้องมาลุ้นกันครับ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เอา อีกแล้วพี่น้องเอาแต้มสาม เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง นี่ ปลาเสื่อมใส่งามๆเลยพี่น้องนี่รุ่นนี้งามขนาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม หลังนี้ก็มีอาการพี่น้องมาลุ้นกันพี่น้องปลาเนี่ย อู้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องเอา นี่อู้ดิ้นขนาดพี่น้องเอาปลาดุกปลาดุกพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม มาพี่น้อง เบ็ดจมน้ำเลยพี่น้อง มามามาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย โอ้ จมน้ำเลยพี่น้อง โอ้ยมีอย่างเนาะ โอ้ยปลาดุกปลาดุกพี่น้องเอ้ย เอา ปลาดุกปลาดุก เอา โอ้หลังนี่ก็มี เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผมมาพี่น้องหลังนี้ก็มีอาการพี่น้องเอ้ย เว้ยพี่น้องเอ้ยหมานทั้งงูทั้งปลาพี่น้องเอ้ยนี่ละคนหมานยังไงก็ได้พี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงพี่น้องเอ้ยหมานทั้งงูทั้งปลาครับผม หลังพุ่นตื้อตื้อตื้ออยู่พุ่นเดี๋ยวหลังนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุกครับผม เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม หลังนี้บ่มีหยังอ่ะได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งพี่น้อง อ่ะนี่ เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้องเลย รุ่นกันตายอย่างน้อยพี่น้อง โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ใส่งามใส่งามเอา นี่แหละพอดีพอดีพี่น้อง ต้มเจ้าเป็นโตเลยเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม มาพี่น้องมาลุ้นกันพี่น้องปลาอย่างนี้พี่น้องเลย <coughs> โอ้ปลาดุกปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง มา นี่ละ อ่ะปลาดุกก็มาอีกแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆนำกันพี่น้องมีบ่เนาะหลังนี้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย อ่ะ ว่างว่างหลังข้างหน้าก็ว่างด้วยกันละมั้งเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม มาลุ้นกันดูพี่น้องปลาอย่างพี่น้องดึงขนาดเลยพี่น้องนี่ ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก มา อ่ะ แต้มงามๆเลยใส่งามๆเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม หลังนี่ ตายบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ปลาขาวปลาอีไทยอีกแล้วพี่น้องเอา ตายเลยพี่น้อง ปลาขาวปลาอีไทยบอกพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม รุ่นหลังนี้ด้วยพี่น้องปลาอย่างนี้ โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง โอ้สองหลังติดต่อกันเลยพี่น้องเอาปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้อง นี่ พอดีมกพอดีมกครับผมหลังนั่นกระติดนะพี่น้องเอ้ยยุบยุบยุบเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมมาพี่น้องมารุ่นหลังนี้กันพี่น้องเอ้ย ปลาเนาะพี่น้องโอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง เอา ต้มเจ้าเป็นตัวพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม หลังนี่ตายพี่น้องเอ้ยตายเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาอีไทยบ่นี่พี่น้องเอา เขาจะเอื้นว่าปลาอีไทยบ่นี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึง ครับผม พอดีเอาไปลาบแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้ปลาดุกพี่น้องโอ้ย ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ย เอา นี่ละ พอดีต้ม พอดีไปต้มเจียวเป็นโตเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้อง หลังนี้กับปลาดุกคือกันพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หนวดเห็นแต่หนวดพี่น้อง นะ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม ตายยังน้อเห็นดินยอมยอมยอมอยู่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันดู หมดที่สิปลาดุกแล้วที่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นซี่มีแต่ปลาดุกแล้วพี่น้องเอ้าหลังข้างหน้าก็มีเอ้าเดี๋ยวเขาติดตามกันอีกทีนึงครับผม อ่ะพี่น้อง เขาก็ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาบาดนี้เขาสิขามไป ยามรอบย้อนพี่น้องเขาใส่รอบไปหันคืนนี่พี่น้องเอา เดี๋ยวจังเด็กค่อยๆติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะว่าชิมมันหรือว่าบ่มันเอาพี่น้องเอาไปเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม